ไม่มีไงไม่มีใครไลฟ์ด้วย
ผู้ชายไปไหนก่อน
เออเดี๋ยวจะส่งอันนี้ให้ดูแล้วแล้วพูดแค่ว่าใช่ไม่ใช่นะ
อ่ะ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 
อุ้ย
เดี๋ยวจะส่งให้อะไรวะ ใช่ไหมใช่แบบที่สงสัยหรือเปล่า
นี่สงสัยไปอีก
อุ๊ยสงสัยไปก็เท่านั้นแหละ
เนี่ยเนี่ย ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยพอทนายขึ้นไลฟ์แล้วมีประเด็นตลอดทุกคนจะ ไม่ ไม่ตื่นเลย กองมันจะนอนละ อ๋อไม่ไหว ร่างกาย
พรุ่งนี้ขึ้นมาเร็วไหมคะไปงานกาชาดกัน
โอ้
กาชาดที่ไหน
กา เอ้างานซาสวนลุมไง
สวนลุมไง
จะไม่ได้เดินด้วยสิไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า ต้องไปลพบุรีต่อเลยอ่ะ
อ๋อแต่งตัว
ไปเลยเหรอ
ฮะ
ไปเลยไม่มาค้างกรุงเทพก่อนเหรอ
ไม่ไม่เพราะว่าเขาจองที่พักไปให้ที่ลพบุรีแล้วงานลพบุรีมันอีกวันหนึ่งเลยไง
อืมเอาส่งมาเครื่องใครส่งมาเครื่องนี้เหรอ ส่งมาเครื่องแม่อ้อมได้ไหมอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ อ๋อพี่ทนายรู้จักคุณแพรรี่ได้ยังไงคะอ๋อเขาจ้างค่ะเลยรู้จักเขาหาทนายค่ะก็เลยรู้จักค่ะ อืมแค่เห็นหน้าก็รู้เลยว่าใช่
ใช่ปะ
ใช่
มีแท็บเล็ตอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋าเอกสาร ไปเจอได้ยังไงอะคะ
เจอ
อะไรอ่ะขอดูมา มานี่
เขาไปกดห่วงใยไง
อุ้ย
อ๋ออืมอืมอืม
อ่ะเอาไปดูไหมพี่จะดูแท็บเล็ตอ่ะ จะดูนะ
ฝากดูด้วยนะคะฝากดูด้วยค่ะ
แต่เออว่าว่ามีอะไรจะเมาอยู่นิดนึงแค่สงสัยเกี่ยวกับคนนี้แหละนิดหน่อยแต่ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากมายหรอกนะว่า
เอาพิมพ์มาได้เลยค่ะ
ไม่พิมพ์แต่ค่อยพูดดีกว่า
อ้าวตายห่าละ
ไม่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบว่าว่าจะเมาอยู่ตั้งหลายวันแล้วแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นก็เลยไม่ได้พูด
กล้าเนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยจะตื่นฮะ
ใครกันแน่คะไม่ค่อยจะตื่นใครกันแน่คะ
ตื่นนะ
ใครกันแน่คะ
เห็นรูปตีนไหมเห็นรูปตีนสองรูปไหม
เห็นเห็นเห็น พูดไม่พอเลยค่ะต้องเรียกว่ารูปเท้านะคะ
อ๋อรูปเท้าเหรอ
อืม
<laughs> ใช้คำว่ารูปเท้าอ่ะ
รูปเท้า เขาน่าจะ เขาน่าจะบล็อก story มีนไปแล้วแหละแบบไม่ให้เห็นของเขาอะ แต่เขาไม่ได้ให้ยกเลิกเป็นเพื่อนกับมีน
เออผมก็สงสัยเนาะ
อุ๊ยแรงมาก ไม่กล้าอ่านเลยค่ะคอมเมนต์นี้
อ่านมาได้เลยค่ะ
ไม่อ่านค่ะไม่อ่านค่ะ
อ้าวอะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรนะ
แรงมากช่องนั้นน่ะมีพิรุธตลอดนะช่องนั้นน่ะ
หรอกไม่มีหรอก
ฮะ
ไม่มีหรอกพี่ลงพิรุธ มีแต่เรื่องจริงมาคุยกันทั้งนั้นแหละช่องมีน่ะ
ปราศจากข้อสงสัย เราจะไม่ต้องใช้ภาษาคนต่อแล้ว
เออ
อะไรนะ
ช่องมีน
ให้สิ้นข้อสงสัยไหม
อืมเวลาจะต้องสืบจะอยากรู้อะไรเราก็ต้องทำให้สิ้นข้อสงสัยขอบคุณนะคะคุณมี
ใช่มันต้องให้สิ้นข้อสงสัยแต่นี้เริ่มสงสัยแล้ว
การที่ศาลรับฟังพยานหลักฐานโจทก์เพียงบางส่วน
ฮะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ส่องแล้วอะตอนเนี้ยเฉยๆส่องไปก็เท่านั้นแหละ ทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะคะวันนี้
ก็นี่ไงเขาแม่อยู่นอกบ้านแล้วก็เปิดไฟ ชิลสวยๆนี
อ๋อมี Jingle Bell ไฟ
่
Jingle Bell สวยเลย
วันนี้คริสต์มาสโน่นไฟคริสต์มงคริสต์มาสอะไรนั่นนี่นะ
ขอบคุณ ค่ะคุณมิสเตอร์เคโอขอบคุณค่ะต้องซื้อเพิ่มอีกนะมันน่ารักนะตัดเยอะ
อืม ต้องมีไฟเยอะๆอ่ะ
ๆอืม แม่เขาได้เดินไปที่ด้วยไหมคะทำไมถึงมาวิ่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้เดิน
ไปไปมาด้วยกันนี่แหละ